ค่ะครูมิ้งศาสตร์เพื่อความสุขและความรุ่งเรืองนะคะ ซีรีส์เลือกบ้านทิศไหนดีวันนี้เรามาถึง EP ที่ 4 แล้วนะ เป็นบ้านตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ใครอยู่บ้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือยกมือขึ้นหน่อยสิคะ ลองคอมเมนต์มาข้างใต้คอมเมนต์ให้ครูหน่อยนะคะ ว่าคุณอยู่บ้านทิศนี้แล้วตรงกับรายละเอียดที่ครูให้เรานะคะสำหรับบ้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะ เป็นทิศแห่งมงคลและอำนาจค่ะ เป็นทิศที่มีกระแสลมธรรมชาตินะคะ พัดมาในช่วงฤดูหนาว ปีหนึ่งประมาณ 2-3 เดือน ก็คือประมาณเดือนพฤศจิกายนจนถึงช่วงเดือนมกราคมนะ แต่ถึงจะมีลมแค่ 2-3 เดือน แต่คุณเตรียมตัวดีใจได้เลยนะ เพราะว่าทิศนี้นะคะ มีลมมาพร้อมกันทั้ง2ทิศทางนะคะ ช่วงฤดูหนาวคือจะทำให้คุณมีกระแสซับมาเป็นกอบเป็นกำเป็นช่วงกอบโกยของคุณเลยก็ว่าได้นะคะ ทิศนี้นะคะเหมาะกับคนที่รับราชการนะคะ เพราะว่าจะเติบโตก้าวหน้าได้ดีในอาชีพข้าราชการ ใจดีมีเมตตาแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปก็จะไม่หนีกับบ้านทิศเหนือกับทิศตะวันออกเท่าไหร่ คุณต้องระมัดระวังนะ อย่าใจดีใจอ่อนจนเกินไป เพราะความที่คุณนะคะ ชอบช่วยเหลือคนนั่นแหละ จะทำให้คุณนะคะโดนเอาเปรียบได้ง่ายนะคะ ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้บ้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะสำหรับ บ้านทิศถัดไปจะเป็นทิศอะไรนั้นมาติดตามได้ค่ะ ครูมิ้งศาสตร์เพื่อความสุขและความรุ่งเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ